โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับต้นคลิปมาปกติมีเพลงประกอบอันนี้ไม่ต้องมีเพลงประกอบแล้วนะโอเคครับผมนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Evil Evil อะไรวะEvil Inside นะอ่านออกเปล่าไม่รู้นะแต่น่าจะใช่แหละนะครับนะ Evil Inside นะครับผมเรื่องราวของเกมนี้ก็คือ เป็นเหมือน ผมเนี่ยเราเป็นลูกเหมือนเราเป็นลูกแล้วก็ แม่ของเราเนี่ยได้ทำการเสียชีวิตนะครับผมเดี๋ยวไปดูเรื่องกันนะจริงมีอีกเยอะเลยเกมนี้ถูกสร้างมาไม่รู้กี่ปีน่าจะ3ปีแล้วมั้งเหมือนทุกคนเล่นไปแล้วนะแต่ว่าตามข่าวไม่ทันก็เลยมาเล่นจัดไปครับผม New Game New Game นะครับผมไปลงโลกเกมนี้โปรดใส่หูฟังและปิดไฟ เพื่อจะให้อรรถรสดีขึ้น
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
แอมแฮมเบคอน มีข่าวออก มา เกิดการ ฆาตกรรม
Here we have Mary Jane Anderson, our reporter at the crime scene.
ชื่อแมรี่เจน
Thanks, Joe. They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday.
ขอบคุณครับ โจ มีผู้ชาย กับ ดอกไม้
Forensics located her camera near a well in which her lifeless body was also found.
เขา อยู่ที่นี่พร้อม กับกล้อง
Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
และอยู่ดีๆก็ ถูกฆ่า เหมือนเขาจะนำอะไรมาสักอย่างเป็นเหมือนกล้องแล้วก็ถูกฆ่านะครับ โอ้ my god โอ้ มีไฟนี่ค่อนข้างที่จะ ตับๆนะ รูปภาพก็เทาขาวดำน่าจะเป็นรูปภาพที่เก่านะครับถ้าเกิดเป็นขาวดำมีไฟโยกๆเลยนะเหมือนลมแรง อันนี้ก็มีโทรศัพท์นะครับรู้สึกจะเป็นโทรศัพท์สมัยใหม่ ด้วยนะครับสมาร์ทโฟน เหมือนจะโทรหาใครสักคนนะครับ
Hello?
ฮัลโหล
Hi, Mark.
เฮ้ยสวัสดี มาร์ค
Been a long time since what happened
นี่มันก็หลายเวลานะ
That happened many months ago.
ถ้าเกิดผมแปลไม่ถูกก็เดี๋ยวแปลให้นะครับ
Yeah,
ใช่ขอโทษที
sorry. Listen, are you in contact with the afterlife?
Afterlife
Yes. Tell me what you need.
I need you to make contact with my mom.
My mom ตัวเองเหมือนแม่ตัวเอง Contact my mom ทำไมแม่อยากได้ contact lens เหรอ อ๋อนั่งรออันนี้จะเป็นประตูครับรูปภาพก็เหมือนจะเป็นศาสนาคริสต์หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นเหมือนโทรศัพท์ที่ โอ้ my god โอ้ my god ตัวอะไรครับ อุ้ยอุ้ยอ๋อนี่ไงเขาเรียกว่าผีถ้วยแก้วฝรั่งนะครับ โอ้โหปล่อยพลังขึ้น อ้าวใครเดินมา จะบอกเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับทุกคน โอ้ ใครเดินแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god กดเปิดไฟยังไงเอ่ย ทำอะไรไม่เป็นเลยครับ นี่ประตูเปิดนี่ค่อนข้างที่จะเปิดไปได้เมื่อกี้เหมือนเราเห็นใครสักคนหนึ่งนะครับที่มาเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันตั้งแต่ทำไมเมาส์มันช้าๆวะปรับแป๊บโอ้มันปรับไม่ ได้อีกเจริญ
My mom is dead, my father in prison,
แม่ของฉันตาย พ่อฉันติด
and I have to take care of my little brother.
คุก และตอนนี้ฉันต้องดูน้องชายของฉันอยู่ตัวแค่ตัวคนเดียว มีน้องชายด้วย โอ้ my god อันนี้จะเป็นกล่องอันนี้จุดที่เรานั่งเมื่อกี้เรานั่งตรงนี้นะครับเราบังเอิญเห็นบนนู้นนะครับสีแดงนะแล้วก็มีคนเดินแต่ปรากฏว่าทางขึ้นอยู่ไหนแล้วครับพี่ครับ เมื่อกี้ผมไปชิม อันนี้คือวิ่งแล้วเหรอเนี่ย นี่วิ่งหรือเดินเร็ว แม่ ฮะวิทยุอะไรสักอย่างนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอหยิบขึ้นมา
Jackie?
แจ็คกี้ น้องชาย โอ้เป็นเสียงน้องนะครับวองมาจากห้องอะไรสักห้องหนึ่งนะ เหมือนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเสียงน้องจะโผล่มาทางวิทยุเหมือนเขาจะเปิดวิทยุเอาไว้เพื่อจะได้ยินเสียง ห้องน้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่น่าจะเปิดประตูห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ แล้วผมไปทางไหนล่ะครับนี่จะเป็น ในส่วนของทีวีตู้เย็นนะฮะมีกระดาษโน้ตด้วยแล้วก็มีเป็นเหมือน พิซซ่านะครับพิซซ่าฝรั่งน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ เคยเล่น Fear to Fathom อยู่นะครับ ใช่นะ เอ๊ะ
What the hell?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อยู่ดีประตูก็เปิดเองเปิดให้กูลงไปเลยเปิดให้ผมลงไปอย่างนี้ มีตัวอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ย โอ้ my god โต๊ะสนุกนะครับเรียงให้อย่างสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่กลัวผีแบบนี้นะครับ ฮะนี่ขนาดเกมฟรีเนี่ย โอ้ my god เกมฟรีที่ทำได้น่ากลัวมาก อันนี้ก็จะเป็น ผงฟักฟอกนะเผื่อคนจะ อยากจะได้ ขอบคุณครับที่ปิดประตูให้แต่ทีหลังไม่ต้องเด้อทีหลังไม่ต้องปิดให้กูเด้อ เข้าใจปะ เกลียดเสียงประตูอะคือ อุ้ยโหลดอะไรโหลดอะไรอุ้ย อ๋อทางนี้โอเค โอ้มาครับที่ปิดประตูให้ แต่ทำไมเหมือนเดินมาที่เดิมเลยแฮะ แต่แค่ มีประตูตรงนี้ โอ้ good job man bro โอ้โอ น้องชาย ไอ้ โคโลง น้องยังปกติดีครับ แต่เพลงดับไปแล้วฮะ Oh my god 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 damn it โอ้ผมเกลียดเกมนี้ เกลียดเกมนี้ ไม่น่าได้เลยไอ้เวนนี่ แม่งเดี๋ยวผมจะได้เป็นโรคตกใจวันนี้แหละวะ ไอ้เวน ระแวงหลังว่ะเกมเนี้ยเล่นทีไรนี่ระแวงหลังตลอด ใช่ไหมจ๊ะ ไม่น่ามีตัวอะไรนะ อ๋อนาฬิกา10 โมงแล้วใช่ป่ะ ใช่ แต่ผมเดินมาที่เดิมนะ เดินมากลับมาที่เดิมแต่ว่าเดินอีกฟากหนึ่งเหมือนจะเป็นบ้านวงกลมเปล่าวะ บ้าน ทรงวงกลม ใช่ไหม มีคนโทรมาครับไปรับสายแบบ ทรงวงกลม สวัสดีครับเช็คแป๊บหนึ่งไม่มีตัวอะไรนะ โอเค รับได้ โอ้ เสียไปเลยที่ดูระทึกมาก ตืดตืดอะไรวะ
This breathing.
This meeting เขาพูดว่า
Mom?
มามามา มา เขาพูดว่าหมาม้าครับ แล้วเราต้องเดินวนอย่างนี้ใช่ไหม คือมันจะไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม หวังว่านะ อันนี้คือห้องที่เรามาเมื่อกี้ครับคือห้องครัวนะ ทำไมไฟสีส้มวะ เอ๊ะ เอ๊ะ ปกติทีวีมันเปิดหน้า นะครับเราเดินกลับโมเดลที่เดิมจริงๆแค่มันมีอะไรปรับเปลี่ยนขึ้นมาเท่านั้นเอง นะ ไม่น่าจะมีตัวอะไรออกมามั้ง ปิดประตูให้ใช่ไหม อ้าวทำไมรอบนี้ไม่ปิดให้วะ โอ้โอ กูรู้แล้วทำไมไม่ปิดให้ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันไม่ปิดให้ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ไหนดูสิโผล่มาเลย อะไรเนี่ย โอ้ มาโผล่มา ตู้ โอ้โอ โอ้โอ เปิดประตูให้ผมพร้อม เตรียมจะวัดกับผมแล้วสิฮะ สู้กับผมใช่ปะ เนี่ยจริงก็ออกมา ขอแค่ผมมีปืนนะ ผมเป็นหน่วยนักสืบนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่ผมจะไม่หันไปข้างหลังเด็ดขาด เพราะผมรู้ว่ามันจะมีตัวอะไรมา ใครเอารถไฟมาเล่นแถวนี้วะ อุ๊ย หยุดแล้วด้วย ดูห้องเด็กดิ น้องเรายังนอนอยู่นะ ล้มออกมาได้ไงวะ ซาวนี่มันอะไรกันน่ะ ฮะ มันคือซาวอะไรกันน่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจตรงไหนเลย โอ้โอทำไมประตูมันล็อก กด F ได้ใช่ไหมอ่ะ ประตูนี้น่าจะใช้อนาคตนะฮะ ดูเหมือนว่ามันจะไปขึ้นรูปกุญแจให้แต่ทำไมไฟข้างบนเปิดไว้ก่อนเฮ้ย วู้ใครมานอนตรงนี้เอ่ย โอ้แม่เราเปล่านะ ลูกเอ้ยมาดูแม่เร็วแม่กลับมาแล้ว มาดูแม่เร็วดูแม่ดูแม่เร็วแม่แม่แม่มาแล้วโอ้รถยังอยู่ที่เดิมนะโอเคมา รู้จักผู้เล่น Valorant เปล่า โดนนะเมื่อคนเล่น Valorant มาเล่นเกม อันนี้แต่ทำไม รอบนี้ประตูมันไม่เปิดวะ ประตูก็ดีด้วย ทำไมรอบนี้มันไม่เปิดวะ หรือมันมีอะไรแปลกๆนี่คือผมวิ่งแล้วทุกคน เหมือนไม่วิ่งอ่ะจริงๆวิ่งได้ชุยมาก หนีผีทันไหมก่อน มันต้องไปทางไหนวะ ชั้นสองอ่ะ ผมว่ามันมีชั้นสองให้อ๋อ รหัส บ้าน มี password ในการเปิดกล้อง ว่าแต่ รหัสอยู่ตรงไหน เอ๊ะ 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 อะไรครับเนี่ย เจอเป็นกระดาษ รู้สึกจะเป็นกระดาษ ดูจากแล้วนะ มันจะเป็นต้นไม้แล้วก็ดอกไม้สีฟ้าต้นไม้สีเขียวบ้านสีแดงแล้วก็พระอาทิตย์สีเหลือง ว่าจากตรงนี้แหละนะ แน่นอนรับประกัน เราต้องมาวิเคราะห์กันก่อนก็คือว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันเป็น รหัส4หลัก แล้วมันมีอยู่4บ้าน ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเรียงไปจากไหน การที่เราจะรู้มันเรียงได้นะเราจะต้อง รู้ก่อนว่าบ้านก็คือ1หลักดอกไม้บลาบลาต่างๆเดี๋ยวนะหนึ่งก็คือพระอาทิตย์หลักสี่พระอาทิตย์1พระอาทิตย์1บ้าน2พระอาทิตย์1บ้าน2ต้นไม้5 9 9ดอกไม้ ก็เท่ากับว่าเป็น2 9 2 9 5 2บอกว่า เอ้ย2951ใช่ไหมเราใช้2951ป่ะ ลองนี้ลองนี้2มันกดยังไงวะ โอ้กดไม่เป็น AD AD 2อ่ะ 2 9 2 9 5 1สวยเลย สวยนี่ เขาเรียกว่า อัจฉริยะครับผม มา เสร็จกูละ เราแวงทุกส่วนตอนนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเปิดประตูห้องไหนแต่น่าจะเป็นห้องนี้ นี่ไงทางขึ้นชั้นสอง มันเอาแล้วเว้ย เดจาเดจา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้าน อะไรก็ไม่รู้ ที่ เหมือนจะเห็นอะไรแปลกๆนะ เหมือนจะเห็นอะไรแปลกๆฝั่งนู้น ผมว่าใช่แน่ๆ ให้ขึ้นมาแล้วอะ มีอะไรหรือเปล่า jump scare แน่ๆอะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกวนลูป เราเดินมาที่โต๊ะสนุกเหมือนเดิมครับ แล้วดูเหมือนว่าจะ พิลึกพิกลขึ้นไปอีก รู้สึก คือเราต้องเก็บส่วนของไอ้นี่ ไปเรื่อยๆ ก็คือเหมือนกับว่าเก็บส่วนของ ไอ้ผีถ้วยแก้ว แล้วแม่เราไปเล่นผีถ้วยแก้วทำไมล่ะครับ รู้อยู่ว่ามันมีอะไรไม่ดีแล้วก็ยังไปเล่น ใช่ไหม โอ้ อย่า จบยัง อย่า นะ อย่าคิด โอ้มันขึ้นหน้าอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว จบดื้อๆเลยคือจบดื้อๆเลยถูกใช่จบดื้อๆเลยใช่ไหม เกมก็จะมีประมาณนี้นะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวผมขอเช็คอีกรอบหนึ่ง อ่ะขอเช็คอีกรอบนึงนะผมขอเช็คอีกรอบนึงนะเผื่อแบบว่า มันแบบอยากให้เรากดเข้ามาเกมอีกรอบหนึ่งไงใช่ไหมโอเคจบแล้วครับ จบแล้วนะครับ จบเพียงเท่านี้ นะครับผมแล้วก็เป็นเกมสั้นๆง่ายๆที่มี jump scare น้อยๆนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ ไม่ได้สนับสนุนเขาไม่ได้จ่ายนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงขอตัวลาไปก่อนกับไอ้หน้าผีนี่แล้วกันนะครับ เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ see you ผมนึกว่าจะยาวนะแต่เกมแม่งหลอนจนทำให้ใจผมเต้นตลอดเวลานะครับด้วยความที่มันลุ้นตลอดเวลาโอเคครับผม เจอกันครับบ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ